ถ้ามาเจอเรื่องกันนะวุ้นนะวุ้นมีคำคำตอบให้หรือยังครับใช่เพื่อนหรือเปล่า
อ๋อรู้จักกันค่ะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วค่ะ
เป็นยังไงกับกับกับกระแสที่เกิดขึ้น
เออ เอาเอาทีละเรื่องแล้วกันนะคะก็เอ่อโดยส่วนตัววุ้นเนี่ยวุ้นก็
อ่าฮะ
วุ้นก็รู้สึกแบบเสียใจเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาเอาเอาความจริงที่จะออกมาจากปากวุ้นก่อนให้ที่หลายๆคนกำลังเข้าใจผิดอยู่ตอนนี้นะคะก็คือเหมือนกับมันมีหลายกระแสมากวุ้นก็ไม่แน่ใจวุ้นก็คงแบบรู้ไม่หมดแต่ว่า คือวุ้นไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวขนาดนั้นคือกับกับกับฝ่ายชายเพราะว่าวุ้นเจอเขาแบบในชีวิตวุ้นเจอไม่เกินสี่ห้าครั้งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เองแล้ววุ้นก็ไม่ไม่ได้เคยคุยอะไรส่วนตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ค่ะค่ะ
แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในแบบความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าแบบ คือ
เอาไปแล้ววุ้นจ๋า
ความรักมันแบบเราเราเราเป็นคนนอกเราเป็นคนกลางเรารู้จักทุกฝ่ายอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบมีปัญหาแล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกที่วุ้นแบบมีปัญหาเพราะว่าเรื่องการที่ไปเกี่ยวข้องหรือว่าไปรู้เรื่องอะไรแล้วแบบคือมันเป็นบทเรียนของเรามาหลายครั้งแล้วว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาแบบนี้แล้วเราเอ่อเกี่ยวด้วยมากๆอย่างเงี้ยสุดท้ายเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา ก็คือ เรื่องราวที่เกิดขึ้นวุ้นก็แบบรู้สึกว่าทุกฝ่ายก็เสียใจ แต่ว่าแต่ว่าอันนี้มันก็มี detail อีกเยอะที่เราก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าพูดได้หมด แต่ทางที่ดีก็คือวุ้นวุ้นอยากให้แบบฟังฟังวุ้นนิดนึงเพราะวุ้นก็เป็นคนถือว่าเป็นคนกลางที่แบบไม่ได้ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับกับเขาแล้วก็ เออ คือ เราก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน
คือวุ้นกำลังจะบอกว่าเจนนี่เข้าใจผิดกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
คือ คือวุ้นว่าตอนนี้ค่ะสิ่งที่เจนนี่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเป็นแบบความรู้สึกมากกว่าที่ที่เขากำลังแบบอาจจะมีแบบ อารมณ์แบบไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยก็คือวุ้นว่าจริงๆมันคุยกันได้
ถ้าว่ากันตรงๆหลายคนจะมองว่าเอ๊ะเหมือนเราอาจจะแบบไปรู้เห็นเป็นใจกับทางฝ่ายใหม่หรือ
เออ
เรื่องการรู้เห็นเป็นใจนะคะวุ้นวุ้นพูดตรงๆเลยนะคะอันนี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่ออกมาจากปากวุ้นก็คือวุ้นรู้ที่หลังเหมือนกันแต่ว่าวุ้นรู้จักทุกฝ่ายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เรารู้ที่หลังเราก็ไม่สบายใจเลยคนไม่ได้อยู่ตรงที่จุดที่วุ้นอยู่ก็ไม่รู้หรอกว่าวุ้นจะทำยังไง
เปล่า
เขาแบบรู้เรื่องนี้ขึ้นมาแล้วมันจะแบบเริ่มแก้ปัญหายังไงเพราะจากอย่างที่บอกว่าประสบการณ์และบทเรียนต่างๆมันทำให้เรารู้ว่า ถ้าเราไปยุ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างแต่ว่าสุดท้ายวุ้นก็ตัดสินใจที่เฮ้ยวุ้นอยากจะบอกเพื่อนวุ้นแล้วนะมันก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่าวุ้นได้ยินมาทาง อีกฝั่งนึงเขาก็อยู่แบบทางทางพี่ชายเขาก็อยากจะเคลียร์เองก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดเขาเคลียร์เองมันก็ดีกว่าเราจะได้แบบ สบายใจเราจะได้แบบไม่อึดอัดเพราะว่าทุกคนก็แบบเป็นเพื่อนเราหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายมันอาจจะแบบไม่ถึงจุดนั้น ก็เลยมีปัญหาขึ้นมา
อย่างที่มีการแชร์กันแล้วบอกว่าเจนนี่เนี่ยโทรมาหาวุ้นแบบเออแล้ววุ้นก็บอกว่าอ้าวแกไม่รู้เหรอด้วยประโยคนี้ค่ะ
อ่าตอนหลัง
วุ้นว่าวุ้นว่ามันถ้าเจนนี่ไม่ได้พูดออกมาให้ทุกคนรู้ว่ามันมันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมามากกว่า
เราได้พูดไหม
อ่า
คือวุ้นวุ้นรู้ว่าวุ้นคิดว่าครั้งสุดท้ายที่วุ้นคุยกับเจนนี่เนี่ยมันประมาณแบบ สักพักนึงแล้วก่อนที่เขาจะไปอเมริกาเขาก็โทรมาบอกว่าเออเขารู้เรื่องแล้วเราก็บอกเออเราก็แบบ ลำบากใจเหมือนกันแบบก็ดีใจจริงๆวุ้นโล่งใจด้วยซ้ำที่แบบเพื่อนวุ้นรู้แล้วแล้วทุกฝ่ายจะได้แบบเคลียร์กันแล้วก็จบยังไงกันอย่างมีความสุขเพราะวุ้นรู้ว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าวุ้นอยู่ในวงการนี้มาตั้งนานวุ้นก็ไม่เคยมีปัญหากับใครแล้ววุ้นก็ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ่งเรื่องความรักนี่เป็นเรื่องที่แบบเราไม่ควรจะเกี่ยวข้องขนาดนั้นแต่ถามว่าแบบ วุ้นก็ ถ้าถ้าเกิดวุ้นคิดมากกว่านี้มันอาจจะไม่มีวันนี้วุ้นอาจจะคิดน้อยไปที่แบบเอ้ยรู้อย่างนี้แบบบอกเร็วกว่านี้ดีกว่าแต่จริงๆแบบ
เออ
คือข่าวมันก็แรงแบบทุกคนก็แรงเกินไป
เออ
เหมือนแบบเข้าใจวุ้นผิดผิดทั้งที่จริงๆแล้วคนรอบข้างวุ้นน่ะคนที่เข้าใจวุ้นน่ะเขาก็จะรู้ว่าวุ้นแบบ วุ้นก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆแล้วก็เพื่อนวุ้นก็รัก แล้ววุ้นก็อยากให้เพื่อนวุ้นมีความสุขวุ้นไม่ได้อยากให้จบอย่างนี้วุ้นก็บอกหลายรอบแล้วว่าแบบเออถ้าอยู่แล้วมีความสุขไหมคือเราเราไม่ใช่ไม่พูดอะไรเลยอ่ะวุ้นก็พูดเหมือนกันว่าแบบเออถ้าอยู่แล้วมีความสุขหรือไม่มีความสุขก็ตัดสินใจนะคือเราก็แบบไม่ไม่รู้ว่าจะบอกตรงๆยังไงแต่ว่า คือเจตนาวุ้นดีกับเขาเสมอวุ้นไม่เคยทำร้ายเพื่อนอยู่แล้ว
เออ
จริงๆตอนที่วุ้นรู้เรื่องค่ะวุ้นได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนๆในแก๊งนางฟ้าไหมถ้าไม่ถ้าไม่รวมเจนนี่ได้เล่าเรื่อง
คือคือพยายามพูดแต่ว่าถ้าถ้าวุ้นว่าถ้าคุยคุยกับแก๊งนางฟ้าคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะวุ้นคิดว่าวุ้นคุยกับเจนนี่ไปเลยดีกว่า
อืม
ซึ่งมันยังไม่ถึงจุดนั้นก็ก็มันก็มีปัญหาพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะแบบพูดช้าไปรู้ช้าไปบอกช้าไปอะไรเงี้ยก็มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแต่ว่า ความสัมพันธ์ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ของวุ้นกับเจนนี่วุ้นก็ เขาก็เป็นเพื่อนวุ้นมานานอ่ะแล้ว
เออ
เราตั้งแต่รู้จักกันจนถึงวันนี้เราไม่เคยทำร้ายกันอ่ะ
อืม
เราแบบ เราอยู่กันมาแบบอย่างที่ทุกคนเห็นนะอาจจะแบบปีนึงเจอกันนะก็ไม่ได้บ่อยแต่ว่าวุ้นก็ไม่เคยแบบว่าทำอะไรไม่ดีหรือเขาก็ไม่เคยทำอะไรไม่ดีให้วุ้นเลยค่ะคือวุ้นไม่อยากให้เรื่องนี้เรื่องเดียวมันกลายเป็นเรื่องที่แบบทุกคนมานั่งตัดสินแทนเราว่าแบบ คนนี้เป็นอย่างนั้นแบบตอนนี้เรื่องมันไปไกลกว่าความเป็นจริงเนี่ยวันนี้วุ้นพูดทุกอย่างวุ้นแบบออกมาจากใจเลยเมื่อคืนวุ้นแทบไม่ได้นอนเลยเพราะว่า
เออ
รู้สึกว่าตอนนี้คนเข้าใจแบบ ผิดไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นวันนี้วุ้นชัดเจนมากแล้วทุกครั้งที่วุ้นตอบคำถามวุ้นอยู่ในวงการนี้มาสิบหกปีวุ้นแบบตอบคำถามอะไรวุ้นก็จะชัดเจนตลอด แล้วก็ความจริงวันนี้วุ้นก็อยากให้มันจบวันนี้ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ของวุ้นกับเจนนี่เนี่ย ก็เหมือนกันในทางกลับกันวุ้นก็เจ็บไม่แพ้เขาเหมือนกันวุ้นก็เสียใจที่แบบมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจริงๆก็วันหนึ่งถ้าเราเคลียร์กันได้ มันก็คงกลับมาเป็นเหมือนเดิมถ้าถ้ามันมีวันนั้น
คือต้องใช้ระยะเวลาในการ
อย่างตอนที่รู้ว่าเขา unfollow ค่ะได้มีโอกาสตอบตกลงคุยกับเขาไหมคะ
คือคือวุ้นไม่ได้คุยกับเขาตั้งแต่ ไป
อเมริกา
อเมริกาแล้วเพราะวุ้นวุ้นวุ้นก็เหมือนส่งข้อความไปหลายอย่างแบบคือคือคือทำในสิ่งที่วุ้นคิดว่าจะทำได้แล้วไปแล้วเรารู้สึกว่าตอนนั้นก็อาจจะยัง เขาคงยังแบบ มันสดๆใหม่ๆวุ้นก็เลยคิดว่ารอให้เขาแบบเย็นๆลงทุกอย่างลงแล้วก็ค่อยๆว่ากันอีก
เออ ยังมีโอกาสที่จะเข้าไปกลับไปคุยกันยังมีโอกาสที่วุ้นจะโทรไปหาเจนี่ก่อนไหมฮะ
มีค่ะวุ้นวุ้นทุกคนเพื่อนวุ้นทุกคนเนี่ยรอบข้างก็พยายามที่จะ
จะ
อยากให้เรากลับมาอยู่ด้วยกัน
เป็นกาวใจ
ใช่แล้วก็คือวุ้นครั้งนี้มันเหมือนแบบทะเลาะกับแฟนหรืออะไรวุ้นก็ไม่รู้ว่าภาพมันออกมาเป็นยังไงอะค่ะแต่ว่าคือตอนเนี้ยคนเข้าใจว่าโหวุ้นหักหลังเพื่อนวุ้นไม่บอกวุ้นอะไร
เออ เออ
นี่วุ้นก็คือมาบอกตรงๆแล้วว่าวุ้นรู้ที่หลังก่อนจะนี่ไม่นานเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกระบวนการที่วุ้นกำลังคิดอยู่ว่าจะทำไงทีทำไงดีเนี่ยมันไม่ถึงสักทีในจุดที่วุ้นจะบอกหรือไม่บอกอะไรเงี้ย
อืม เออ อืม อืม
ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่
สำหรับวุ้นตอนนี้เจนนี่ยังคือเพื่อนของเราอยู่ไหม
สำหรับวุ้นตอนนี้เจนนี่คือเป็นเพื่อนวุ้นเสมอ
อืม
คือวุ้นไม่เคยคิดว่าแบบเรื่องนี้มันจะทำให้เราตัดขาดความเป็นเพื่อนกันได้อะค่ะเพราะว่าเรื่องดีๆที่เราแบบมีด้วยกันมาตั้งนานแล้วมันก็มีแล้ววุ้นก็
อืม
ไม่เป็นไรคือคือครั้งนี้เจนนี่อาจจะแบบเหมือนคือคือก็ต้องสงสารเขาด้วยเพราะเขาก็แบบมีเรื่องความรักด้วยหรืออะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยวุ้นไม่อยากให้ตอนนี้ใครมาซ้ำเติมทั้งเจนนี่และวุ้นไปมากกว่านี้แล้วเพราะว่าเนี่ยคือแบบ
อืม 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 อืม
คือเราเป็นผู้หญิงที่แบบตัวคนเดียวแล้วว่าตอนนี้ทั้งคู่อ่ะ
อา เออ
คือเราก็ต้องสตรองมากนะในการ
เออ เออใช่อืม
วุ้นแล้วจริง
ต้องสตรองมากในการอยู่
เพื่อนๆเออจริงๆ
แต่ว่าคอมเมนต์ต่างๆมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราทำเราเป็นเราทำทำดีที่สุดแล้วมันมันได้แค่นี้มันอาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนคือแต่ความเป็นเพื่อนของวุ้นกับเพื่อนทุกคนเนี่ยทุกคนรู้ดีว่าวุ้นรักเพื่อนจริงๆวุ้นไม่เคยแบบ ไม่เคยไม่เคย คิดไม่ดีไม่เคยหักหลังอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ เออ
แต่ว่าข่าวที่ออกมามันก็เป็นแนวแบบทำร้ายวุ้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยวุ้นก็เลยแบบ
เออเหมือนกับว่าวุ้นวุ้นเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นตัวการเป็นแม่สื่ออะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงวุ้นถึงบอกไงว่า ถ้าวุ้นเป็นแม่สื่อจริงๆเนี่ย วุ้นก็ต้องรู้จักกับพี่กึ้งอยู่แล้ว
อา
ซึ่งวุ้นบอกแล้วว่าวุ้นเคยเจอพี่กึ้งไม่กี่ครั้งในชีวิตวุ้นยังไม่มีเบอร์เขาด้วยซ้ำวุ้นไม่เคยแบบ
อืม
คุยกับเขามากเกินกว่าห้าประโยคเลยนี่วุ้นพูดตรงๆเลยคือไม่ได้สนิทเลย
เออ วุ้นไม่ได้เป็นคนแนะนำให้เขารู้จักกันสอง
วุ้นไม่ได้แนะนำให้เขารู้จักกันแน่นอนค่ะแล้วเขารู้จักกันตอนไหนวุ้นไม่สามารถรู้ได้
อือฮึ
แต่ว่าวุ้นเพิ่งมารู้เรื่องทีหลังก็ มันก็เลยแบบลำบากเขาเป็นเพื่อนเราทั้งคู่
แต่วุ้นสนิทกับคุณไฮโซไอ้ยจริง
พี่วุ้นคะ
อาจริงๆอืม
ใช่ค่ะก็เป็นเพื่อนกัน
พี่วุ้นนะตอนนี้มันกลายเป็นว่าเหมือนพี่วุ้นเองเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
นี่
ไม่เลือกค่ะจริงๆวุ้นไม่เลือกตั้งแต่แรกแล้วทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าคือเราเป็นคนกลางจริงๆแล้ววุ้นคิดว่าทุกคนก็เป็นเพื่อนวุ้นหมดแต่วุ้นก็ไม่ได้แบบเฮ้ยทุกคนที่เป็นเพื่อนเราทำถูกหมดทุกอย่างหรืออะไรเราไม่ได้เราคิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วมันเป็นเรื่องของ
อืม
คนสองคนที่เขาควรจะเคลียร์กันแล้วก็เป็นเรื่องความรักอะทุกคนน่าเข้าใจวุ้นเนาะว่าความรักเนี่ยมันแบบเข้าถึงยากแล้ววันหนึ่งถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาเขาจะเลือกเราไหมเขาจะปกป้องเราไหมอันนี้คือกลายเป็นแบบวุ้นก็คิดเยอะเหมือนกัน
เออ เออ อืมกับเพื่อนๆในแก๊งทุกคนน่ะครับมี
อย่างในไอ เอ่อได้คุย
เพื่อนในแก๊งทุกคนแบบ ก็แทบจะคุยกันทุกวันนะคะ เพราะว่าทุกคนก็เข้าใจทั้งสองฝ่าย
อืม อืม อืม
วุ้นก็เข้าใจว่าเจนนี่แบบรู้สึกยังไง แต่ว่าคือเรื่องมันไม่ได้เกิดจากเราอะเรื่องมันเป็นเหมือนเรื่องของคนอื่น
อืม
แต่เราเป็นเหมือนแพะรับบาปที่แบบทุกคนมาว่าเราทุกคนมาแบบลงที่เราคนเดียวทั้งที่วุ้นไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่เหมือนภาพมันบอกว่าในแก๊งเนี่ยเหมือนจะแตกกันแล้วมีการแยกทีมแยกฝั่งกันเรียบร้อยแล้ว
ไม่แยกค่ะไม่แยกไม่แยกคือ คืออย่างที่เขาพูดว่า เขาก็เขาเราก็ยังรู้สึก รักกันแหละแต่ว่าวันนี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เราจะกลับมาคุยกันเหมือนเดิมหรืออะไร
อืม อืม
มันก็ต้องใช้เวลาไปอะไรเงี้ย แต่ว่า ในแก๊งเนี่ย ทุกคนก็ยังเจอกันได้เหมือนเดิม มันไม่มีการที่แบบเฮ้ยเพื่อนเพื่อนไปอยู่กับฝั่งแบบแยกฝั่งหรืออะไรแล้วใครจะโกรธกันหรืออะไรคือโตกันขนาดนี้แล้วคือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักกันแล้วก็คบกันเหมือนเดิม
เออ
มันเป็นเรื่องของวุ้นกับเจนนี่สองคน เพราะฉะนั้นแบบเออมันก็ไม่ไม่ไม่ควรที่จะแบบทำให้คนอื่นมามีปัญหาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้ววุ้นก็ไม่อยากให้แบบใครแบบมาเกิดบางคนแบบเฮ้ยเดี๋ยวเจอวุ้นเราผิดไหมเจอเจนนี่เราผิดไหม
อืม อา อืม
คือวุ้นอยากให้โตกันแบบทุกคนคงแบบ อายุเยอะกันแล้วอ่ะน่าจะ
อา
น่าจะคิดได้ว่าเราเราคบกันด้วยใจอ่ะเราไม่ได้มานั่งแบ่งพรรคแบ่งพวกว่าใครอยู่กับคนนี้ผิดมันเรื่องเด็กๆมากเลย
อืม อืม
แล้ววุ้นอยากให้มันจบวันนี้อ่ะเพราะวุ้นก็แบบเสียใจทุกวัน วุ้นก็เชื่อว่าเจนนี่ก็เสียใจไม่แพ้กัน
อืม
กับคริสกับพี่คิดได้คุยไหมเหมือนโดน
อย่าง
คริส
หางเลขกับเพื่อน
คริสก็คงจะก็จะคงจะเหมือนกันก็คือไม่มีใครอยากให้เป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะคริสก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย
อืม อืม อืม
เราได้คุยกับพี่คิดไหมคะเพราะว่าดูเหมือนแบบพี่คิดจะ
กับ เออ
เห็นว่าคืนนึกไปเจอกัน
เป็นด้วย
ใช่ค่ะก็ก็คุยแล้วก็มันมันก็มีการคุยแต่มันไม่ได้เป็นการแบบ
พอลล่าด้วย
มาคุยเพื่อจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร
เออ
มันก็เป็นการเจอกันเพราะว่าวุ้นยอมรับว่าวุ้นก็ดาวมากพอสมควรกับเรื่องนี้อะค่ะแล้ววุ้นก็
อืม
คนที่ให้กำลังใจทุกวันนี้เราก็เห็นเลยว่าใครให้กำลังใจเราบ้างเวลาเราล้มหรือเวลาเราแบบต้องการจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อยากบอกอะไรกับคนที่ทำแบบนี้เพราะว่าเจนนี่ก็ค่อนข้าง
เยอะอะก็จริงๆจริงๆวุ้นว่าวุ้นแข็งแรงมากพอสมควรแล้วนะกับเรื่องแบบ ตั้งแต่เวลาโดนว่าเรื่องอะไรมาก็ตามอะค่ะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเรื่อง sensitive มากเพราะมันเป็นเรื่องของเพื่อน
อืม
ซึ่ง แล้วมัน sensitive เหมือนกันเพราะว่าวุ้นก็รัก กันไม่แพ้แบบวุ้นก็รักเพื่อนไม่ไม่ไม่แพ้ใครอะนึกออกปะวุ้นวุ้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะทุ่มเทให้กับเพื่อนมากกว่าเรื่องส่วนตัวด้วยซ้ำอ่ะเพราะฉะนั้นแบบวุ้นก็จะเสียใจเป็นพิเศษ
ใครเออ อืม
ถ้าใครมาคิดว่าวุ้นไม่ดีหรือว่าวุ้นแบบทำอะไรไม่ดีกับเพื่อนคิดร้ายกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็อยากให้วันนี้คือต่อให้คนอาจจะไม่เชื่อวุ้นก็ได้คิดวุ้นมาแก้ตัวหรือว่าอะไรแต่ว่าวุ้นก็สบายใจอ่ะอย่างน้อย
เออ อา
ครึ่งหนึ่งหรือส่วนหนึ่งก็คือได้รู้ความจริงไม่ได้เดากันไปเองว่าวุ้นเป็นคนจัดวุ้นเป็นคนรู้เห็นเป็นใจวุ้นไม่มีวุ้นไม่ได้รู้เห็นเป็นใจกับเรื่องนี้เลยแม้แต่นิดเดียวแค่วุ้น
อืม
ยังไม่ทันจะบอกความจริงแล้วเรื่องมันเกิดซะก่อน
มันเกิดมาก่อน
ก็อยากให้มันจบด้วยดี
อย่างที่ผ่านมาเวลามีเรื่องเกี่ยวกับอะไรกับเจนนี่หลายๆคนก็วุ้นก็จะเป็นคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็ค่อนข้างที่ว่ามันเป็นอะไร แต่วันนี้มันมาเกิด ใจบ้างไหมคะที่แบบว่าเออเขาก็อาจจะให้โอกาสเราฟังเราบ้าง
อืมคือคือวุ้นคิดว่าสิ่งที่เจนนี่พูดไปเขาก็คงไม่ได้พูดเพื่อให้คนมาด่าวุ้นอยู่แล้วอะค่ะเขาก็คงพูดด้วยแบบเหมือนความรู้สึกที่เขาอาจจะเสียใจหรือน้อยใจอะไรต่างๆนานาแต่ว่า ก็อยากให้เข้าใจทุกฝ่ายเหมือนกันวุ้นไม่อยากแบบให้มันมากไปกว่านี้แล้วอะค่ะคือวุ้นอย่างที่บอกว่าทุกคนก็เจ็บหมดแต่ไม่มีใครคนที่ไม่ได้อยู่ตรงจุดที่วุ้นอยู่หรือเจนนี่อยู่ก็คงไม่เข้าใจ
อืม อืมเหมือนหลายคนอาจจะมองว่าเจนี่ทิ้งบอมมายังทางเราพอสมควร
มันคือคือคือทุกคนอาจจะมองได้หลายแบบแต่ว่าเอาเป็นว่า
อืม
ตอนเนี้ยวุ้นคิดว่าอย่าซ้ำเติมเราสองคนเลยคือมันเจ็บมากพอแล้วกับหลาย
อืม
ๆ เหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดแบบคนที่ลองมองลึกๆลองแบบ ลองใช้แบบ เหตุผลแล้วก็จิตใจที่ดีของทุกคนมองดูว่าวุ้นจะไปทำอย่างนั้นเพื่ออะไรวุ้นไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในการในความรักของคนเหล่านี้เลยแล้ววุ้นต้องเสียเพื่อนมันมันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนที่วุ้นจะทำ
อืม
กับเหตุการณ์เรื่องนี้ค่ะเสียน้ำตาไปบ้างไหมคะ
โหพี่เสียเสียหนักมากนี่นี่นี่เหมือนหนักหนักกว่าแบบเรื่องแบบความรักอีกอะตอนนั้นวุ้นก็ยังเข้มแข็งกว่านี้ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกว่าเรื่องเพื่อนมันก็เซนซิทีฟนิดนึงแล้วก็เป็นเรื่องที่เราไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยแต่ว่าอาจจะแบบโดนคนว่าไปด้วยแต่ก็
อืม
ขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่าเราก็เข้าใจทางเจนนี่เหมือนกันว่าว่าว่าเขาก็คงแบบเสียใจเราก็คงเราก็เสียใจมากเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ขอให้อุปสรรคเรา ก็ขอให้เราสองคนผ่านพ้นอุปสรรคนั้นไปได้ด้วยดี
อืมโอเคขอบคุณเจ้าพุทธจ๋า
แล้วไปเลย